ผ้าไหมเด้อครับผ้าไหมเด้อ ผ้าไหมเด้อครับ มีคนอยู่บ้านบ่น้อกลุ่มนี้เนาะคือมิดซีรีงสิ สนใจผ้าไหมบ่ครับบ้านนั้นมีบ่
เอ้า
มีคนอยากได้มาผ้าไหมบ่เนี่ย
ผ้าไหมบ่น้ออ้าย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 
เอ้า
ผ้าไหมบ่
ครับ
มาพี่ เขามาพี่มาเฮียนข่อยใช่มะ
คือมิดซีรีอื่นบางหันบ่ได้ยินนี่ยัง
มา โอ้ยบ่ได้ยินหรอกข่อยอยู่ในครัวพุ่นเนาะ
บ้านบ่มีคนอยู่บ้านไหม
อ้าย มานั่งมานั่ง มาว่าข่อยเบิ่งก็ดูของแท้หรือของปลอมนี่
ของแท้ล่ะครับผมมาแต่ปุ่นบ้านนอกปุ่นดิ
ห่วย มาแต่ไกลอยู่ตอนมาข่อยเบิ่งก็ดูโอ้ข่อยเหมาเจ้าเบิดก็ได้ต้องข่อยสิเมียบ้านอยู่นี่
เอาเบิ่งดู
ข่อยสิไปโอ้ยของแท้บ่นี่ฮะ
ของแท้เนาะเจ้าคนกรุงเทพจะสิไปฮู้จักหยัง
บ่ จังซี่บ่ของแท้
จังซี่ล่ะข่อยอยู่สารคามข่อยเฮ็ดเองแม่ข่อยเฮ็ด
โอ้ บ่ ว้าย
แม่ข่อยเราตำเรา
โอ้ยข่อยอยากได้พื้นนี้อ้ายพื้นนี้อุ้ยสีบ่งามว้ายข่อยอยากได้สีนี้แล้วนี่โอ้ยหยับหยับหยับด้วยวะ อุ้ย มันงามแท้
งามทุกผืนล่ะครับ
พื้นนี้ก็งาม พื้นนี้ก็งามพื้นนี้ก็งามแต่พื้นนี้อยู่นี่ <laughs> อ้าย อันเอาจังสี่ซะ พื้นละหลายบันไดเอาข่อยสิเหมาเบิด
ผืนหนึ่งกับสองพันห้าครับ
โอ้ยเขาขายตรงละร้อยกว่าบาทนึงนี่ล่ะยุ่งเทพแม่
โอ้ยเจ้าคนกรุงเทพเจ้าที่ฮู้จักหยังเดี๋ยวเนี่ย
เอ้าอันนี้คืองามแท้อ้าย อันนี้ก็ขายเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้ผมผมบ่ขาย
เอาขายเจ้ามาอย่างสัตว์
เพิ่นเอาแล้ว
บ่
อืมอันนี้เพิ่นสั่งเพิ่นจองไว้แล้ว
โอ้ยเจ้าคือขายแพงอะตรงสองพันกว่าบาท
เอาของแท้เนาะเจ้าฮู้จักเดือของแท้
โอ้ยร้อยกว่าบาทซะแล้ว
มันบ่มีดอกสัวอีแม่สิมาตำหูกสัวสิมาหยิบมาเช็ด
บ่บ่บ่ยุ่งเทพแค่ร้อยกว่าบาทนี่เจ้าที่ขายแพงแท้
สัวสิมายอม
หือ
เอามันเป็นของแท้ผ้าไหมแท้ก็ต้องแพงแหละครับ
โอ้ยบ่เท่เท่หรือว่าเท่ล่ะ
แท้ของแท้แล้วเจ้าไปฮู้จักหยัง
มันคือซ้ำกันคือสีอันข่อยมักสีนี่
เจ้าคนกรุงเทพเจ้าฮู้เลี้ยงอีหยังดอกเนาะ
รู้โพด จะได้สิบ่รู้
บ่รู้ดอกคนกรุงเทพฮู้จักของแท้ของปลอมดอก
อืม ข่อยว่าข่อยมักสีนี่หรือสีใดหนอจักสีตรง สีตรง
เลือกเบื้องครับเลือกเบื้องมากกันไหนเลือกเอา
อ้ายข่อยบ่เอาดอกข่อยบ่ทันได้มีเงินเจ้าขายแพงโพดข่อยบ่เอาดอก
ฮะ เอาเจ้าบ่จักผืนหรือ
เจ้าไปซะข่อยบ่เอาดอก
เอา
ขายแพงอยู่กรุงเทพร้อยกว่าบาทหนึ่ง ฮึ
เอา
ไปไปไปข่อยบ่ให้ข่อยบ่เอาดอกไปบ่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 
เจ้าบ่เอาตี หวิ
ข่อยบ่เอาดอก
เอา
บ่เอาบ่เอาข่อยบ่เอาเมียบ้านเจ้าโลดไปหาขายหม่องอื่นพุ่น
เจ้าบ่เอาอีหลีติ เอา
ข่อยบ่เอาดอก
ผ้าไหมข่อยไปใส่ละผืนหนึ่งหุย
อุ๊ยเจ้าจะมาโทษข่อยนะ
เอา มันมีสี่ผืนมันเหลือสามผืนได้จังใดเนี่ยเอา
โอ้ยผู้ใดว่าสี่ล่ะสามข่อยเห็นซ้ำนี่แต่ใด
แม่นบ่
เออ
สามติ
เออ
ข่อยเอามาสามผืนกับนี่สี่ผืนเนี่ยเนาะ
เออเฮ้ยขอพ่อใหญ่นี่แม่ไปไปไปข่อยบ่เอาดอก
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ข่อยก็นึกว่าแต่คนมาลักผ้าไหมข่อย
โอ้ยบ่มีผู้ใดลักดอก
เฮ้ย อืม
ประสาทอยู่เออ
ข่อยไปก่อนเด้อ อุ้ย
อยู่กรุงเทพร้อยกว่าบาทมาขายหัวทองพันกว่า
ผู้จักของแท้ของแพงย้ายนี่ผู้จักหยัง
เฮ้ย
ผ้าไหมกูไปใส่วะผืนหนึ่ง
เออจังที่เนี่ยพี่เนาะ
อืม
อือ